สวัสดีครับ เรามาเดินสวนกันวันนี้ ดูอะไรลูก
ดูปลาเย่
ดูปลาเหรอ
เห็นปลาแล้ว
ไม่มีหรอกปลาอย่างเงี้ย
ปลาเล็กๆ
ปลาตัวเล็กๆเหรอ โอ้ใช่ใช่มีจริงๆด้วยนี่
ยังไงล่ะ ตัวหนึ่งมีด้วย
ตัวน้อยๆเล็ก
เดี๋ยวมาเลี้ยงกันนะ
ๆเลี้ยงเหรอ
ใช่ เราต้องหาที่ ตักปลา
อ่า
จะมาเลี้ยงกัน
ครับ เขามีรถมาส่ง
ไป ทำกัน
ปะ ชมยงลืมรถไทยค่ะ ไปทางไหนลูก ไม่วิ่งนะครับ เราต้องค่อยเดิน อ้อยเจ็บท้องว่ะ
อ้วน ทำไมเจ็บท้องเลยเพื่อน
แม่เจ็บไง
มันเจ็บท้องเหรอ
อ่ะบ๊ายบายกล้องให้แม่หน่อยสิ
บายบาย